สวัสดีภาษาจีน
你好，中文。
ในโลกของเรามีชาวจีนอยู่มากกว่า 1,300 ล้านคน ภาษาจีนจึงเป็นภาษาที่สำคัญอีกภาษาหนึ่งของโลก ดังนั้นขอเชิญพวกเรามาฝึกพูดภาษาจีนกันเถิดครับ
จีนกับไทยใช่อื่นไกลพี่น้องกัน พูดไทยให้ชัด พูดจีนให้ได้ ค้าขายสะดวกใจ เปิดโลกให้กว้างไกล สวัสดี ภาษาจีน
你好，中文。
สวัสดี ภาษาจีน
你好，中文。
สวัสดีครับ你好รายการ你好中文หรือสวัสดีภาษาจีน เป็นรายการที่สอนพูดภาษาจีนกลาง ซึ่งนอกจากจะมีอาจารย์วิโรจน์มาทำหน้าที่อธิบายความหมายของคำศัพท์และรูปประโยคต่างๆแล้ว ยังมีอาจารย์ทรงคุณวุฒิอีกสองท่าน คืออาจารย์อินเหล่าชื่ออาจารย์หวังเหล่าชื่อที่จะมาช่วยออกเสียงช้าๆชัดๆสองครั้ง และออกเสียงด้วยความเร็วปกติอีกสองครั้ง เพื่อให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันชัดๆ และหัดพูดตามนะครับ นอกจากนี้แล้วยังมีมิตรชาวจีนอีกหลายท่านทีเดียวที่มาร่วมรายการของเราครับ รายการ你好中文หรือสวัสดีภาษาจีนในครั้งนี้นะครับ เราจะมาหัดพูดประโยคที่เกี่ยวกับการโทรศัพท์นะครับ ในเรื่องของการโทรศัพท์ก็จะมีคำคำหนึ่งสำคัญมาก ก็คือคำว่าฮัลโหลนั่นเอง เป็นคำทักทายก่อนที่จะเริ่มต้นการสนทนา ทั้งผู้โทรและผู้ที่รับสายทั้งสองฝ่ายเลยนะครับ ในภาษาไทยของเราใช้คำว่าฮัลโหลซึ่งมาจากภาษาอังกฤษ แต่ในภาษาจีนกลางนะครับ ใช้คำว่าเหวยเหวยนะครับคำว่าเหวยนี้ไม่ว่าจะอยู่ในแผ่นดินใหญ่อยู่ในฮ่องกงอยู่ในไต้หวัน อยู่ในสิงคโปร์หรือว่าชาวจีนทั่วโลกทั้งหลาย เราใช้เหวยคำนี้นะครับ ซึ่งก็มีความหมายว่าฮัลโหล สมมุติว่าเราเป็นฝ่ายรับสายนะครับ เมื่อเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นเราก็รับเหวยพอเหวยเสร็จแล้วตามมารยาทแล้ว เราก็จะบอกว่าที่นี่คือที่ไหนนะครับคำว่าที่นี่ของภาษาจีนกลางนั้นใช้คำว่า这是这是这หมายถึงที่นี่นะครับ是หมายถึงเป็นหรือว่าคือ这是หมายถึงนี่คือนะครับเอายกตัวอย่างเช่น พอเรารับสายปุ๊บเหวยที่นี่คือบริษัทตะวันนะครับ ก็จะพูดเป็นภาษาจีนกลางว่าเหวย这是ตะวัน公司ตะวัน公司คำว่า公司แปลว่าบริษัท การเรียงคำของไทยและจีนตรงนี้เรียงต่างกันนะครับ ของภาษาไทยเราจะใช้คำว่าบริษัทอยู่ข้างหน้า แล้วชื่อของบริษัทตามมา อย่างเช่น บริษัทตะวันใช่ไหมครับ แต่ของจีนกลางนั้นต่างกัน จะต้องเอาชื่อของบริษัทไว้ข้างหน้า และคำว่ากงซือหรือว่าบริษัทอยู่ข้างหลัง ก็เป็นตะวันกงซือนะครับ ตะวันกงซือ ส่วนไทยเราก็บอกว่าบริษัทตะวันครับ
喂，喂，喂，喂。
这是大湾公司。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 
เมื่อแจ้งอีกฝ่ายหนึ่งว่าที่นี่คือที่ไหนแล้ว ก็ต้องถามกันต่อไปนะครับว่าท่านต้องการพูดกับใคร您要找谁您要找谁สังเกตนะครับในประโยคนี้เราจะไม่ใช้คำว่าหนี่ที่แปลว่าคุณนะครับ เราจะใช้คำว่าหนินซึ่งแปลว่าท่านเป็นคำที่สุภาพมากเลย เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าอีกฝ่ายหนึ่งที่โทรมาเนี่ยไม่ได้เห็นหน้าค่าตาได้ยินแต่เสียงจะเป็นใคร เราก็ต้องประมาณว่าจะเอ๋อาจจะเป็นคนใหญ่คนโตก็ได้ ต้องใช้คำว่าหนินเอาไว้ก่อนจะปลอดภัยนะครับ จึงใช้คำว่าหนินนะครับเย่าในที่นี้หมายถึงว่าต้องการนะครับ หรือว่าประสงค์เจ้าแปลว่าหาหรือว่าค้นหาเฉยคือใครหรือว่าผู้ใด รวมกันแล้วนินเย่าเจ้าเฉยหมายถึงท่านต้องการหาใคร ก็คือว่าท่านต้องการพูดกับใครนั่นเองแหละ ตามธรรมเนียมของจีนนั้นการที่เราจะโทรศัพท์ไปหาใคร หรือต้องการจะพูดกับใครนั้น เราก็จะต้องแนะนำตัว บอกชื่อบอกแซ่ของเราไปเสียก่อนนะครับ ยังจำได้ไหมครับในการแนะนำว่าเราคือใครนั้น ภาษาจีนกลางเขาจะใช้ประโยคว่าอัวเจ้าอัวเจ้าคำว่าเจ้าแปลว่าเรียกอัวแปลว่าฉัน ฉันเรียกว่านะครับ แต่ในวันนี้เราจะไม่ใช้คำว่าอัวเจ้าเราจะใช้คำว่าอัวชื่อ อัวคือฉัน 是แปลว่าคือนะครับ คราวนี้เนี่ยตามมารยาทในการบอกว่าเราเป็นใครมาจากไหน ในภาษาไทยนั้นกับภาษาจีนจะมีการเรียงประโยคที่กลับกันนะครับ ไทยจะบอกชื่อก่อน แล้วก็บอกหน่วยงาน บอกสถานที่ที่เราสังกัด แต่ในภาษาจีนกลางนั้นกลับกันนะครับ จะบอกหน่วยงานหรือว่าสถานที่เราสังกัด แล้วจึงจะบอกชื่อเอาทีหลังนะครับ รูปประโยคของจีนกลางก็คือ我是แล้วก็บอกหน่วยงาน แล้วก็ตามด้วยคำว่าเตอร์แล้วจึงจะบอกแซ่ชื่อนะครับ เอาอย่างเช่น我是泰西公司的释明珠我是ไทสี公司的释明珠ก็แปลว่า ฉันคือบริษัทไทสี ชื่อว่าชื่อหมิงจูแม้อย่างนี้ฟังแล้วเวียนหัวนะครับ ต้องแปลกันใหม่ว่า ฉันคือชื่อหมิงจูมาจากบริษัทไทสีเห็นไหมครับ ไทยกับจีนนั้นเรียงประโยคกลับกันนะครับ หลังจากที่เราแนะนำตัวว่าเราเป็นใครมาจากไหนแล้วก็รีบแจ้งจุดประสงค์ไปว่าเราจะคุยกับใครนะครับ รูปประโยคก็คือ我找我找บวกด้วยแซ่ชื่อ แล้วก็ตบท้ายประโยคด้วยคุณผู้ชายหรือว่าคุณผู้หญิงนะครับ我ก็คือฉันหรือว่าผมเจ้าเป็นคำกริยาก็แปลว่าหานะครับ我找ฉันจะหา แต่ในที่นี้ไม่ใช่ฉันจะหานะครับ ฉันอยากจะพูดกับใคร แล้วก็ตามด้วยชื่อของใครคนนั้นเลย แล้วก็ตบท้ายด้วยคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงนะครับ คุณผู้ชายใช้คำว่า先生先生ส่วนผู้หญิงนั้นเราใช้คำว่า小姐小姐นะครับ อย่างเช่นประโยคนี้ว่า我找陈世明先生我找陈世明先生ผมอยากจะคุยกับคุณผู้ชายเฉินซื่อหมิง หรือว่าคุยกับมิสเตอร์เฉินซื่อหมิงนั่นเองนะครับเอาละครับ อาจารย์อินอินเหล่าซืออาจารย์หวังหวังเหล่าซือนะครับ จะทบทวนให้ท่านอีกครับ
您要找谁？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 
我是泰西公司的施明珠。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 
我找陈志明先生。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 
เมื่อเราแนะนำตัวเราเป็นใครมาจากไหนและยังบอกไปว่าเราอยากจะคุยกับใครแล้วผู้รับสายปลายทางทางนู้นเขาก็จะพูดมาว่า请等一下请等一下นะครับแปลว่ากรุณารอสักครู่กรุณารอสักครู่นะครับ请แปลว่าเชิญหรือว่ากรุณา等แปลว่ารอนะครับ一下แปลว่าสักครู่ดังนั้น请等一下จึงแปลว่ากรุณารอสักครู่นะครับ ทางโน้นอาจจะพูดว่า您的电话您的电话ตะโกนหาคนกันนะครับ您的电话แปลว่าโทรศัพท์ของท่านโทรศัพท์ของท่านคำว่า您นะครับก็แปลว่าคุณหรือว่าท่านเป็นคำสุภาพมากเตอแปลว่าของเตียนว่าแปลว่าโทรศัพท์โทรศัพท์ของคุณโทรศัพท์ของท่านหรือไม่อย่างนั้นเนี่ยทางนู้นอาจจะมีเสียงแว่วมาว่าเฉิน先生您的电话เฉิน先生您的电话ก็มิสเตอร์เฉินโทรศัพท์ของท่านมิสเตอร์เฉินโทรศัพท์ของท่านนะครับคือเรียก ชื่อของเขาไปก่อนแล้วจะถึงบอกเขาว่าโทรศัพท์ของใครนะครับเอาละครับ อาจารย์อิน老师อาจารย์หวัง老师ก็จะมา อ่านช้าๆให้ท่านได้ฟังอีกหลายๆครั้งนะครับ
请等一下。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 陈先生，您的电话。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 
喂，
喂，这是德湾公司，你要找谁？
我是台习公司的施明珠，我找陈志明先生。
请等一下啊。陈先生，你的电话。
ในกรณีที่เราเป็นฝ่ายโทรไปหาอีกฝ่ายหนึ่งนะครับเราก็เริ่มต้นด้วยเหวย แล้วก็เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราก็ถามไปเลยว่าที่ที่เราโทรไปเนี่ยคือที่ไหนถามอย่างสุภาพอย่างนี้นะครับเหวยเนียนชื่อนะครับแล้วก็บอกด้วย ชื่อบริษัท จบคำถามด้วยคำว่ามา ก็แปลว่าเว้ยที่นั่นน่ะเป็นบริษัทอย่างนี้ใช่ไหมนะครับคำว่าหนินก็แปลว่าท่านชื่อก็แปลว่าคือนะครับแล้วก็ตามด้วยบริษัทชื่อของบริษัทแล้วตบท้ายด้วยว่ามาหมายถึงว่าใช่หรือไม่อย่างเช่นนะครับพอเราโทรปุ๊บก็เว้ย您是ตะวัน公司吗ฮัลโหล ที่นั่นคือบริษัทตะวันใช่ไหมครับ นะครับเมื่อเวลาเราถามไปแล้วทางโน้นเกิดใช่ขึ้นมาเขาก็จะตอบมาบอกว่าเวย是เวย是ครับใช่ครับ เมื่อเขาตอบว่าครับปุ๊บเราก็เริ่มต้นสนทนาต่อไปอย่างที่เราได้เริ่มมาจากตอนต้นรายการนะครับ
喂，您是ตะวัน公司吗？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 
喂，是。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 
เมื่อเราโทรไปถูกที่ถูกทางแล้ว แล้วก็บอกว่าเราจะพูดกับใครแล้วบังเอิญเจ้าตัวรับสายอยู่พอดีเลยนะครับเจ้าตัวทางโน้นก็จะบอกว่า我就是我就是ก็แปลว่าใช่ฉันเอง我แปลว่าฉันหรือว่าผมหรือว่าดิฉันนะครับส่วนคำว่า就是นั้นเป็นคำเน้นนะครับเพื่อที่จะบอกว่าฉันเองไม่ใช่คนอื่น我就是ค่ะดิฉันเองค่ะครับผมเองครับ
我就是，我就是，我就是，我就是。
喂，你是ตะวัน公司吗？
喂，是。
我是泰喜公司的施明珠，我找陈志明先生。
我就是。怎么样？最近好吗？
แต่ถ้าเผื่อเกิดโทรไปผิดนะครับการสนทนาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับเวย您是ตะวัน公司吗ฮัลโหล ที่นั่นคือบริษัทตะวันใช่ไหมครับปรากฏว่าทางโน้นไม่ใช่บริษัทตะวันเขาก็จะตอบมาทันทีว่า不是我们是ไทยสี公司ไม่ใช่ที่นี่บริษัทไทยสีคำว่า不是นั้นนะครับใช้ในรูปประโยคปฏิเสธแปลว่าไม่ใช่คำว่า是แปลว่าใช่คำว่า不แปลว่าไม่不是ก็แปลว่าไม่ใช่我们ในที่นี้ปกติแปลว่าพวกเราเป็นคำพหูพจน์แต่ในการคุยโทรศัพท์ไม่ใช่แปลว่าพวกเรานะครับต้องแปลว่าที่นี่ที่นี่我们ที่นี่ เมื่อมีการแจ้งไปอย่างนี้แล้ว เราก็ต้องรีบขอโทษขอโพยเลยว่าเราโทรไปผิดที่ผิดทางแล้วนะครับคำขอโทษก็คือ对不起对不起นะครับแปลว่า sorry ขอโทษ อีกฝั่งหนึ่งก็จะตอบมาอย่างสุภาพว่า没关系没关系没关系นี่เป็น idiom เลยนะครับ หรือเป็นสำนวนแปลว่าไม่เป็นไร ตรงกับภาษาอังกฤษว่า never mind คำว่า对不起กับ没关系นี้ต้องใช้คู่กันนะครับ对不起没关系
喂，您是ตะวัน公司吗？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 
不是，我们是泰西公司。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 
对不起，对不起，对不起，对不起。
没关系，没关系，没关系，没关系。喂，您是泰西公司吗？
不是，我们是ตะวัน公司。
对不起。
没关系。
畅言。
กวนจ้งหาว สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของจีน ท่านเคยสังเกตไหมครับว่า คนจีนเมืองไทยเนี่ยพูดภาษาของเขาเนี่ยต่างกัน ที่เราบอกว่ามีจีนแคะจีนแต้จิ๋ว จีนไหหลำเนี่ย วันนี้ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังว่า คนจีนในเมืองไทยเนี่ยมีกี่กลุ่มนะฮะแล้วพวกนี้มาจากไหน เท่าที่เรารับทราบกันมาเนี่ยกับที่มีตัวเลขค่อนข้างแน่นอนเนี่ยนะครับ คนจีนในเมืองไทยก็มี 5 6 หรือว่า 7 กลุ่มใหญ่ๆ ที่บอกว่า 5 6 7เนี่ยคืออย่างนี้นะครับ5 คือกลุ่มที่มีมาแต่เดิมที่มากที่สุดนะฮะก็คือแต้จิ๋ว แคะ ไหหลำ ฮกเกี้ยน กวางตุ้ง 5 กลุ่มนี้มีมาแต่เดิมมากที่สุด แต่ถ้าทางภาคเหนือเนี่ยจะมีจีนฮ่ออีกพวกหนึ่ง แล้วมาในยุคปัจจุบันเนี่ยจะมีพวกที่พูดภาษาจีนกลาง ที่มาจากเมืองต่างๆ เช่นมีชาวเซี่ยงไฮ้ ชาวยูนนานเข้ามาอีกเป็นอันมาก แต่พวกนี้เราถือว่าพวกมาทีหลังแล้วกันนะครับ พวกที่มาเมืองไทยก่อน จีนพวกอื่นเห็นจะเป็นพวก ฮกเกี้ยนครับ พวกฮกเกี้ยนนี่ ภูมิลำเนาเขาก็อยู่ที่มณฑลฮกเกี้ยนทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ของจีน พวกนี้ชำนาญการเดินเรือ ก็มาอยู่เมืองไทยก่อนจีนพวกอื่น ในสมัยพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระนี้มีคนจีนฮกเกี้ยนมากที่สุดนะฮะ แล้วคนจีนฮกเกี้ยนพวกนี้เมื่อมาเมืองไทยเนี่ยอาชีพหลักเนี่ยก็จะเดินเรือ เพราะพวกนี้ชำนาญการเดินเรือ แล้วก็จะมาค้าขาย และจีนฮกเกี้ยนจะเป็นจีนที่มีความรู้หนังสือดี เพราะนั้นจนมาถึงรัตนโกสินทร์ตอนต้นคือรัชกาลที่1เนี่ยจีนฮกเกี้ยนยังเป็นจีนกลุ่มใหญ่ที่สุด และมีความรู้หนังสือดี ก็เป็นสินแสแปลเรื่องสามก๊ก เรื่องไส้ฮั่น เรื่องเลียดก๊ก และเรื่องห้องศิลป์ แต่นี้พวกที่สองที่มามากเป็นอันดับสองคือพวกแต้จิ๋วนะฮะ แต้จิ๋วนี้เป็นชื่อจังหวัดหนึ่ง ในมณฑลกวางตุ้งนะฮะแต่ว่าเป็นมณฑลกวางตุ้งตอนที่ติดกับมณฑลฮกเกี้ยน มันโดยเผ่าพันธุ์เนี่ยคนแต้จิ๋วเนี่ย เป็นคือคนฮกเกี้ยนนั่นเอง แต่อพยพมาอยู่มณฑลกวางตุ้ง ภาษาก็เลยเปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อยนะฮะ คนแต้จิ๋วนี้มาอยู่เมืองไทยมากตั้งแต่พระเจ้าอยู่หัว พระเจ้ากรุงธนบุรีเป็นต้นมานะฮะแล้วมามากตั้งแต่รัชกาลที่3เป็นต้นมา จนกลายเป็นจีนกลุ่มใหญ่ที่สุดในประเทศไทยขณะนี้นะฮะเพราะแต้จิ๋วนี่จะชำนาญมากเรื่องค้าขาย รองจากค้าขายก็คือเพาะปลูก เพราะคนจีนทั่วประเทศจีนเนี่ยคนแต้จิ๋วค้าขายเก่งที่สุดนะครับ เพราะเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ที่เป็นพ่อค้าใหญ่ หรือแม้แต่เจ้าพ่อฮ่องกงที่เป็นพ่อค้าใหญ่ ปัจจุบันนี้ก็ส่วนมากจะเป็นคนแต้จิ๋วนะฮะ พวกที่3ก็คือพวกไหหลำนะฮะพวกไหหลำนี่มาจากเกาะไหหลำซึ่งเดี๋ยวนี้เป็นมณฑลหนึ่งคนไหหลำนี่มีคนน้อยนะฮะที่ไหหลำมีประมาณ4 ล้านคนเท่านั้นเอง พวกนี้มาอยู่เมืองไทยก็มักจะ เดินเรือประมงขนาดเล็ก แล้วสมัยก่อนเขาจะเลี้ยงหมู จนเรามีคำสำนวนไทยว่าหน้าเป็นหมูไหหลำหรืออ้วนเป็นหมูไหหลำนะฮะแล้วก็อีกอาชีพหนึ่งที่คนไหหลำชอบทำสมัยก่อนคือโรงเลื่อย ทีนี้ต่อไปจีนกลุ่มใหญ่อีกพวกหนึ่งคือจีนกวางตุ้งนะฮะ กวางตุ้งนี่ในเมืองจีนก็พูดกันอยู่2มณฑลอย่างที่เคยเล่าให้ฟังไปแล้วคือมณฑลกวางตุ้งและกวางสีนะฮะจีนกวางตุ้งมาเมืองไทยก็ส่วนมากจะประกอบอาชีพช่าง เช่นช่างไม้นี่จีนกวางตุ้งจะชำนาญมาก แล้วก็ขายอาหาร อาหารกวางตุ้งนี่เป็นที่ยกย่องว่าเป็นอันดับหนึ่งในประเทศจีนนะฮะเพราะว่าจะรสชาติกลมกล่อมนะฮะ กลุ่มต่อไปกลุ่มสุดท้ายคือจีนแคะนะฮะ จีนแคะนี่มาเมืองไทยทีหลังเขาเริ่มมาสมัยรัชกาล3แล้วก็มามากสมัยรัชกาลที่5คนจีนแคะนี่ ในเมืองจีนนั้นมีแพร่กระจายถึง127อำเภอนะครับจำนวนประชากรเขาก็เยอะพอๆกับกวางตุ้งแต่มาเมืองไทยนี่ปัจจุบันนี้ก็มีมากเป็นอันดับ2รองจากแต้จิ๋วส่วนมากจะประกอบอาชีพเพาะปลูกนะฮะเพราะคนแคะนี่ชอบอยู่ตามที่ดอนแล้วก็ถ้าค้าขายก็มักจะ ขายทองนะฮะ จีนสุดท้ายคือจีนฮ่อความจริงจีนฮ่อเนี่ยคือพวกจีนกลางนะครับเขามาจากมณฑลยูนนานพูดภาษาจีนกลางแต่ว่าเป็นสำเนียงยูนนานเท่านั้นเองพวกนี้มาทางบกนะฮะมาทางบกขณะที่จีนอื่นมาทางเรือจีนฮ่อก็มีอยู่เฉพาะทางภาคเหนือนะฮะภาคกลางภาคอื่นๆมีน้อยนะฮะพวกนี้ก็ค้าขายแล้วก็รับจ้างแรงงานต่างๆด้วย คนจีนในเมืองไทยทั้งหมดเนี่ยนะครับ มากอันดับหนึ่งก็คือแต้จิ๋วอันดับสองก็เป็นจีนแคะต่อไปก็เป็นไหหลำส่วนกวางตุ้งกับฮกเกี้ยนเนี่ยเหลือน้อยลงนะฮะในปัจจุบันและจีนฮ่อก็มีไม่มากนัก วันนี้เราก็คงคุยกันเท่านี้ก่อนนะครับใจเจียนสวัสดีครับ
สวัสดี ภาษา
你好，中文。
เมื่อเราคุยธุระเสร็จกันแล้วนะครับ ก็ถึงการที่จะต้องกล่าวล่ำลาก่อนที่จะวางสาย มีประโยคที่สุภาพมาก เขาพูดอย่างนี้นะครับ那不打扰你了再见那不打扰你了再见งั้นไม่รบกวนคุณแล้ว สวัสดีครับ那แปลว่างั้นหรือว่าอย่างนั้นใช้ขึ้นต้นประโยคนะครับ เป็นการสรุปเรื่องหรือว่าบางครั้งเรารำคาญแล้วก็สามารถใช้คำว่าหน้าเนี่ยตัดความก็ได้ แต่ในที่นี้ไม่รำคาญนะครับ ปู้แปลว่าไม่นะครับตาเหราแปลว่ารบกวนหนีแปลว่าคุณนะครับเลเป็นคำ ตบท้ายแปลว่าแล้วปู้ตาเหราหนีละไม่รบกวนคุณแล้วนะครับ แล้วก็จบอีกครั้งหนึ่งก็คือใจเจียนใจเจียนคำนี้ท่านจะได้ยินทุกครั้งเลยนะครับของรายการนี้เห่าจงเหวินหรือว่าสวัสดีภาษาจีนก็แปลว่าสวัสดีหรือว่าลาก่อนนั่นเอง
再见，再见，再见，再见。
那不打扰你了，再见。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 
我想再要详细的内容。
好，我会给你做的。
请快点儿。
可以，那不打扰你了。
再见。
再见。
ยังมีการพูดก่อนวางสายอีกแบบหนึ่งนะครับ对不起我要挂了对不起我要挂了ขอโทษนะฉันจะวางสายแล้วนะ对不起ก็แปลว่าขอโทษอย่างสุภาพ我หมายถึงฉันหรือว่าผม要แปลว่าจะนะครับกว่าปกติแปลว่าแขวนแต่ในที่นี้ไม่แขวนนะครับแปลว่าวางสายส่วนคำว่าเลก็มาห้อยท้ายแปลว่าแล้ว对不起我要挂了โทษจะฉันจะวางสายแล้วนะ
对不起，我要挂了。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 
什么时候走？
星期六去好吗？
好，星期六去也好。
嗯，叫施小姐一起去吧。
可以，大家一起去，很有意思。
嗯，哦，对不起，我要挂了。
是吗？你再给我打吧。
好，我再给你打吧。再见。
再见。
工作完了吗？
啊。
สวัสดีภาษา
你好，中文。
ก่อนจะจากกันวันนี้นะครับก็จะมีสำนวนจีนให้กำลังใจกันมาฝากท่านผู้ชม事在人为事在人为事แปลว่ากิจหรือว่าธุระนะครับใจแปลว่าอยู่ที่人แปลว่าคนหรือว่ามนุษย์为แปลว่าการกระทำนะครับธุระหรือกิจการทั้งปวงนั้นอยู่ที่การกระทำของมนุษย์แปลอย่างนี้เป็นไทยแล้วฟังงงๆห้วนๆยังไงไม่ทราบต้องแปลอีกทีว่าความสำเร็จของกิจทั้งปวงนั้นอยู่ที่ความพยายามของมนุษย์แปลอีกทีหนึ่งก็ยังได้นะครับว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนั่นเอง事在人为事在人为พยายามเข้านะครับสักวันหนึ่งท่านจะพูดภาษาจีนเก่งครับวันนี้รายการนี้เห่าจงเหวินหรือสวัสดีภาษาจีนต้องขอลาไปก่อนนะครับใจเจียนสวัสดีครับ
จีนกับไทยใช่อื่นไกลพี่น้องกัน พูดไทยให้ชัด พูดจีนให้ได้ ค้าขายสะดวกใจ